ม น้องฟ้าคำรามลูก Good job ดีมาก เก่งมากมาเดินมาหาแม่ ว้าว
ไม่
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
มาเดินมานี่เร็ว หนูเดินมานี่มา Good job Good เก่งมากลูก อุ้ยถ้ามันเดินได้มันวิ่งปลอแน่ดูแล้วเนี่ย ไปเถอะ
ให้มันเดินก่อนยังเดินติดลบอยู่ตอนนี้
<laughs> เอามา ตรงนี้รถว่างถนนว่างมา Come on boy Good job Good มาเร็ว มาหาแม่ไหม หนู
เฮ้ย
สนุกเว้ย <laughs>
ได้ไป พอแล้ว